โอเคสบายดีทุกคนนะครับมาพบกับไอโออีกแล้วเนาะมาในวันนี้บริมารีวิวไอดีเนาะแต่ว่าจะมาซุ่มปืน MP40 เนาะทุกคนนะเนื่องจากว่าปืน MP40 ตัวอัปเกรดเลเวล8นี้ของไายังบ่มีเนาะทุกคนเนาะอ่ามีแต่ MP40 ที่อัปเกรดในฮอตแต่เลเวล7ตัวนี้เนาะอ่านี่ก็เป็นไอดีลักของไอเองนะทุกคนเออไว้ไว้ในเดี๋ยวอ๋อแมนมาอัปลงกันแล้วกันนะอ่าอัปลงลิ้นเกมนะเดี๋ยวได้เข้าเป็นครเอเตอร์ก่อนเนาะแต่ว่าวันนี้จะมาซุ่ม ไอดีเอ้ยบ mm hmm. ุ๊มเมนซุ่มไอดีจะมาซุ่มปืนเลเวล8 mm hmm. เพื่ออัปเกรดกันทุกคนมาลุ้นว่า อาจะเสียเพชรไปเท่าไรเนาะอะ,อะตอนนี้เพชรไอมีอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนาะสำหรับใครนะที่อยากจะเติมเพชรนะสามารถเข้าไปเติมได้ที่เว็บเติมเกม,เกมลาวของไอเองเนาะสามารถเติมได้สองสี่สโมงนัทุนนะโอนผ่านธนาคารใจง่ายๆนัทุนเพียงแต่ใส่ u i d เลือกแพ็กเกจที่ต้องการและกะ็จ่ายเงินหรือว่าสำาระเงินรอบโบเกินหนึ่งนาทีเพชรเข้าแน่นอนอเออหรือว่าเติมแล้วเพชรเข้าทันทีนั่นเองโอเค มา๋ยหเอามาซุ่มกันเนาะปืนตัวนี้มาลุ้นว่าจะเสียเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวค่อยจะซุ่มไปก่อนหนึ่งครั้งนะทุกคนหนึ่งครั้งปึ๊บอ่ากดไม่ต้องแสดงนะได้บ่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 บบเอยเกือ <c oughs> อ่ะได้อย่างบูฮูเนาะแต่ว่าเราสามารถเอาโทเข็นไปแลกได้เนาะมันน่าจะต้องการประมาณ1 5อัานโอเคมาซุ่มเลย10บครั้งลอยห้าเพชรทุกคน เอาอ่ะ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 เอ้ยเอยเอยเกโคตรเกือเลยโอ้โหอะไรวะหนึ่งสองสามสี <die>. ่เลยมาสี่อันเนาะมาอีกสิบครั้งทุกคนปึ๊บเฮ้ยเอาอ่ะมามามาดิโอ้โหเฮาเบิร์ตไปแล้วสามร้อยเพชรเนาะตอนนี้เนาะมาเดี๋ยวเราจะซุ่มกันต่อเนื่องเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะกดเลยเนาะ ไปเป็น450แล้วโอ้ยหมดไปแล้ว600เพริรเนอะตอนนี้ได้จากอันแลว้วโทรเค้นค่อยออะเขาบ่งเขาเขาบึงโทรเค้นเนอะยุสไยวะเอ่อเขาน่าจะหาการได้อันนี้3อัน,มนเมนบ่อ่ะอ๋อต้องได้อันนี้เนอะออเออเอานี่เป็นแรกมาทุกคนปึ๊บโอโหเกือเกือ,ออีกแล้ว อืมดไปบู๊ทเท่าไหร่แล้วเนาะฮมดเขือเลยจัดออกมาโอ้โหใจคอมันสิบโมให้ค่อยเลยบทุกคนมดไปแล้วเท่าไหร่นี่สามพันเพชรแล้วเนาะ เฮ้ยมาดิวะโอ้โหอ,อ่ะได้แล้วเนอะตอนนี้เราสามารถเอาโทเค็นมาแลกเอาเนอะเบิร์ตไปมีานึ่งพันหนึ่งร้อยนกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชรเนอะ เดี๋ยวค่อยสิลองคูณเบ้างสิเบิดไป2,700เพชรเนาะเออ2,700เพชรกับประมาณ5 0 0 0 0นป่ายมัง้งโอเคทำมาแลกกันเลยทุกคนอ่าแลกเอาปืนนี่นะเนาะปึ๊บเนี่ยได้มาแล้วทุกคนเนื้อเดี๋ยวเขาสิมาอัพกันต่อเนาะเดี๋ยวเขาสิมาอัพกันต่อเดี๋ยวสวมใส่เลยทุกคนมาอัพต่อปึ๊บปึ๊บปึบเ,เ,เดี๋ยวไปเบิ้งกัน8,000เพชรนี่ค่อยจะอัพให้มันเบิดเลยเนาะ ยึดเสละเนี่ยเอาไปอัพเกรดกันทุกคนอ่ะไปที่หน้าอัพเกรดเนาะตอนนี้ค่อยมีร้อยหกสิบห้าอันเลื่อนขั้นไปเลยเนาะเก็บได้มาแล้วเลเวลสองทุกคนเลื่อนขั้นนี้เนาะตอนนี้อ่าตอนนี้เฮาบอพอแล้วนะต้อง ต้องซื้ออันนี้โบแน่ใจว่าต้องซื้ออีกจกักเดี๋ยวเอาแม็กไปเลยบอกว่าวเฮ้ยแม็กไปมันเพชรน่าสิเบิร์หลายเกินไปเนาะเอาสักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,ยว,ยวมันต้องซส่ออีกจกักวะตัวนี้เจ็ดสิบห้าด้วยชรเวลแปดโอ้โห มาเลื่อนขั้นกันเลยเดี๋ยวเอาอีกสัก5,000กันก็แล้วกันนะ5 0 0พเพชร5 0 0 5 0 0ขั้นนี้เบิดไป400อะ่ะตัวนี้ไม่ใส่คูปองสอ่วนลดันี้ใส่เนาะมาเอาไป500โทเคนกันทุกคนเอยหรือว่าเขาไปซุ่มดีว่ะไปซุ่มคุ้มกลัวบ่เนาะ no. บอซื้ออันนี้แหละออลีล่โอเคไปหาร้อยทุกนคนปั๊บมา5าร้อยโทเค็นเนาะอ่าบเบลซีไดแล้วนะตอนนี้เขาจะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆโอ้ตอนนี้ อยว่าเพชรมันอาจจะบ่พอทุกคนซื้อไปจนเบิดเลยล่ล <laughs> ะโอ้โอยังบ่พออีกอีกสองขั้นเนอะหกร้อยสมมต 600. ิหกร้อยนี่ต้องการอี่เท่าใดในหกร้อยโอ้โหเพชรจนเบิดหากได้เวลห,หกลโคตรเกลือ หมื่นเพชรหมื่นเพชรหากได้เวลวหกก็เหอจบแล้วโอเคโมเป็นเยียบนอนลาซ่าเกลือเดี๋ยวเขาแล้วเขาจะมาอัพเนาะข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนแล้วเขาจะมาอัพเก็บเพชรไว้ก่อนโอเคคลิปนี้ได้แต่เลเวลวหกนะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาอัพส่วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเพื่อจะได้บบพาสเวลาอัพคลิปลงอย่าลืม เข้าไปเติมเกมที่เพจเอ้ยที่เว็บเติมเกมแลาวนะหากมีปัญหาสามารถทักหาได้ที่เบอร์ WhatsApp หรือว่าสามารถทักหาได้ที่เพจเติมเกมลรวได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบใจทุกคนสบายดี